สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน โอ้ยสาวดำมาบ้าน กระดาษหวยที่ว่าสาวดำเอาลงช่องแล้วสาวดำก็เอาเรียงไว้เป็นที่เรียบร้อย เมื่อวานนี้ที่ฝนตกที่สาวดำบอก FC ว่าน้ำไหลเข้าบ้านท่วมเกือบถึง มันถึงครึ่งแข้งอะค่ะ แล้วสาวดำก็ ที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้าลอยเต็มบ้านเลย ทีนี้สาวดำก็หาไอ้สมุด หาสมุดเลขที่สาวดำเอาให้ FC น่ะ <laughs> เอาซ้อนกันไว้เก็บไว้อย่างดี ปรากฏว่าน้ำมันเจิ่งนองแล้วมันไหลไปโน่นนะคะมันไหลไปอยู่ใต้โต๊ะนะคะเนี่ยเพิ่งหาเจอค่ะ โอ้ย เนี่ย <laughs> พรุ่งนี้วันนี้วันที่30แล้วนะคะ ที่30แล้วแล้วก็วันที่1ที่2ก็เลขออกแล้ว สาวดำก็ จะเขียนอีกก็คงไม่ต้องเขียนนะเพราะว่าสาวดำมาเห็นว่า มันยังมองเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนอยู่นะแบบเดิมนะคะ อันเดิมนะคะ ไม่ต้องไปเขียนใหม่เดี๋ยว FC ชินกับตัวเลขอันเก่าแล้วมันก็เห็นพอลางๆมันก็เห็นอยู่เนาะเราจะได้ไม่ต้อง เดี๋ยวเราจะงงกับตัวเลขอะนะ มันเห็นอยู่เนาะนี่เนาะ เห็นแล้วเนาะนี่ใครเนี่ยเดี๋ยวนะนั่งเบิ่งกันนะ ค่ะ อาจารย์พลกทมนะคะ 057371097 สองตัวก็มี57 71 07แล้วก็97นะคะ ไอ้แม่ย่าไพรีค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะท่านผู้ชม แม่ย่าไพรี759 59แล้วก็517 17แล้วก็79นะคะ หายก็มันเห็นไหม <laughs> โอ้ย ตัว โอ้ตัวดูตาซ่อนไว้ย่างเนี่ยเอาคือยังดีเด้อล่ะมันบ่เปื่อยหมดนี่ ค่ะแล้วก็ปู่สมนึกนะคะ537 37แล้วก็705แล้วก็05แล้วก็517แล้วก็17นะคะ นะคะ นี่ <laughs> สีออก ค่ะแล้วก็อาจารย์พลกทมค่ะ037 507 970นะคะสองตัวมี57 50 97 07ค่ะ ไปนี่ ปู่เทพารักษ์ปู่เทพารักษ์ โคราชปู่เทพารักษ์โคราช3นะคะ อันนะคะให้มานะคะ937โอ้ขอโทษจาก973หางเดียวนะคะแล้วก็มี73แล้วก็74ล่างก็มี08กับ17เท่านั้นนะคะ ชอบใบไหนเอาใบนั้นค่ะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะโอ้มีแต่เลขสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะงวดนี้ ถ้าเข้านี่เรียกว่าเข้ากันแทบทุกใบเลยนะนี่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น2ตัว3ตัวนี่สาวดำว่าเข้านี่เข้ากันทุกใบเลย แทบทุกใบอ่ะเนาะ แล้วก็ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้มีอะไรนะ759นะคะแล้วก็057 5907แล้วก็79นะคะ ค่ะช่องที่ไม่ค่อยมีคนตามไม่ค่อยมีคนดูนี่แหละเข้า3ตัว นะคะ <laughs> ก็เคยเข้ามาแล้วนี่เนาะอาจารย์เลขลับ3ตัวตรงเลย867ให้มาแค่2หางนะแล้วนั่นก็อาจารย์ผู้ใหญ่ใจเย็นเข้า3ตัว2ครั้งแล้วนะคะ นะคะแล้วก็ พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ <laughs> แม่สีออกแดงเลยพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ975 507แล้วก็75แล้วก็07พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ อันนี้เลขของสูตรสาวดำนะคะ สูตรสาวดำค่ะโอ้ยแม่ มันสีออกแล้วเนาะ ถ้าเลข3ตัวนะคะรางวัลที่1เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะคะคือเลขรางวัลที่1เนี่ยถ้ามี5ถ้ามีเลข7ตัวนี้นะคะมี6มี5มี9มี3มี0มี7มี1เนี่ยเลข7ตัวค่ะ นะคะถ้ามีอยู่ในนี้3ตัวก็ถูกแน่นอนนะคะ35หางนะคะ <laughs> แม่มันทั้งขาดทั้งเปื่อย แต่นั่งเอาพัดลมเป่า <laughs> ดีแล้วที่มันเห็นน่ะถ้านั่งบ่เห็นนี่แม่นั่งจำบ่ได้เลยล่ะเนาะเพราะว่าเนาะเลข10กว่าใบเนี่ย ทีนี้ก็มาแล้วแม่ อาจารย์แม่อุบลค่ะ097 507แล้วก็703นะคะ2ตัวก็มี5907แล้วก็97นะคะ นี่นั่งเอาพัดลมเป่าพี่น้อง เอาพัดลมเป่าจ้ะ โอ้ย น้ำมันท่วมเนาะมันก็ดีแล้วไม่เปื่อยเนาะกำลังสิเปื่อยเด่นนั่งเอาพัดลมมาเป่าเอาแม่ <laughs> ค่ะ สมุดเป็นเล่มเลยนะคะกระดาษ A4 นะมันไปทั้งไอ้ สมุดเลยค่ะทั้งเล่มเลย อาม่าค่ะพอแล้วพี่น้อง ค่อยแกะค่อยแยะค่อยแกะค่อยแงะเอาเดี๋ยวมันจะเปื่อย <laughs> อาม่า379 93เอ้าตัวเดียวตัวนี้379 937แล้วก็509เลข2ตัวมี79 37 59นะคะ โอ้ยไปคนละทิศละทางเพราะว่านั่งไอ้ตอนนี้นั่งซ้อนกันไว้มันก็ เป็นปึกเดียวเนาะเพราะมันถือน้ำมันติดกันค่ะ มันติดกันนั่งก็ดึงออกเอาลมพัดลมเป่าค่ะ กระจัดกระจายเลยเพราะว่า <laughs> ยังดีมันยังมองเห็นอยู่ โอ้ยถ้ามันเปื่อยเบิดนี่ถ้ามันเปื่อยยุ่ยเบิดเนี่ยโอ้ยบ่ฮู้เลยนางว่าเรียกหยังเนี่ย ค่ะ ปู่โคราช2นะคะ071 375แล้วก็975 2ตัวมี71 57 37และ97นะคะพ่อเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อเห็นอยู่ก็เห็นล่างๆอยู่ <laughs> งวดนี้ละงวดจะเข้าทั้ง3ตัว2ตัวนี่ <laughs> ค่ะตาเกี้ยงนะคะ057 975นะคะ57แล้วก็อะไรเนี่ย97 07 09ไม่ คือบ่มีหาเก้าเนาะนี่ หาเก้าเขียนให้ได้ค่ะได้เอาพี่น้องนั่นเขียนหาเก้าเนาะ59นะคะ เอาละเพิ่มเนี่ยเขียนให้แล้ว ผู้ใหญ่ใจดีโอ้เกือบเราเปื่อยหมดตอนนี้เนาะ <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีก็ยังดีตัวพี่น้องยังมีให้เฮาได้เห็นยังเห็นอยู่เนาะคันนั่งคันบ่เห็นบ่โอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ507 371 297 439นะคะ2ตัวก็มี39 07 17และ97ค่ะ ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ โอ้เห็นหมดทุกใบอยู่ตัวนี่ <laughs> ผู้ใหญ่ใจอะไรผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ297 307 072 597 937 067โอ้ยมีทะเบียนรถสาวดำด้วย2ตัวก็มี30 37 72 07 93และ59นะคะ มาแล้วผู้ใหญ่ปู่โคราช1ค่ะ ปู่โคราช1นะคะ957นะคะ957 097 0แล้วก็308 073นะคะ2ตัวมี73 59 08 97และ57ค่ะ มาแล้วพ่อปู่เจ๊กให้โอ้ยขนลุก พ่อปู่เจ๊กให้งวดแรกนะคะท่านไม่ได้มาตั้งบักนาน5-6 เดือนแล้ว7-8 เดือนนู่นละมั้ง057แล้วก็517 2ตัวล่างให้8009นะคะพ่อปู่เจ๊กนะคะ มาแล้วอาจารย์เพิกปากเกร็ดนะคะ อ้าวโอ้ยยังเปียกไปเลยพี่น้อง <laughs> ยังเปียกไปเลย อาจารย์เพิ่งเมืองพลให้มา0 3 9 5 7 9 9 3 6 0 5 9 9 3 1นะคะ แล้วก็2ตัวก็มี39 79 59 36และ57ค่ะ อาจารย์แมวอุบลค่ะ อาจารย์แมวอุบลนะคะ5 3 9 0 3 5 9 0 7 2ตัวมี59 39 07 79นะคะ โอ้น้องเพนเห็นทีหลังเพื่อนเลย หมดได้ยัง หมดแล้วนะคะน้องเพนค่ะน้องเพนมาแล้วน้องเพนนะคะ น้องเพน9 1 7 5 7 9 0 3 7 2ตัวมี1 7 7 9และ37นะคะท่านผู้ชมมีเท่านี้นะคะสำหรับเลขในสวนธรรมนะคะ เลขในสวนธรรมค่ะ นะคะ อย่าถิ่มเด้อพี่น้องเลขทะเบียนรถสาวดำนะ4 เดือนแล้วที่ เอาไปซ่อมเสร็จไม่มีเงินไปเอาเนี่ยท่านผู้ชม ใครที่มี ตังเยอะซื้อ067ซื้อทะเบียนรถสาวดำนี่แหละ ซื้อตัวละเยอะๆนะคะถูกแล้วก็พอได้ <laughs> นะคะ ได้โปรดเมตตาส่งมาช่วยสาวดำเอาไปเอารถออกจากอู่นะคะเขาซ่อมเสร็จแล้วได้4 เดือนนี้ค่ะทะเบียนรถ6067นะคะ6067ทะเบียนรถสาวดำค่ะ นะคะถ้าใคร อยากจะเสี่ยงโชคช่วยสาวดำนะคะเพราะสาวดำซื้อไม่ได้นะคะ ให้ FC ของสาวดำแหละ นะคะซื้อ067นะคะทะเบียนรถ6067นะคะใครมีความ สงสารเมตตาสาวดำนะคะ ซื้อ ทะเบียนรถสาวดำนะคะ ออกทะเบียนรถสาวดำส่งปัจจัยมาช่วยเอารถออกด้วยนะคะ สาวดำไม่มีรถใช้เลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> หาพูดตรงไปตรงมาเนาะ ซื้อเลยค่ะตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าขอ ให้เลขออกตัวนี้ว่าสัน ถ้าถูกเลยไปส่งตังช่วยแม่สาวดำเอารถมาขี่ในสวนธรรมนะไม่มีรถขี่ <laughs> ขอให้ท่านโชคดีจ้า เดี๋ยวสาวดำเขียนนะก่อนนะสาวดำ เป็น ไม่ลืมเลยค่ะทะเบียนรถนี่นะคะ นะถ้าค่ะว่าท่านใดซื้อก็ ออกมาอย่าลืมนะคะ อ่ะ สาวดำเขียนให้นะ เด้อทะเบียนรถ เนาะ เนาะ อ้าวนะคะ ค่ะ ซื้อเด้อพี่น้อง ออก ออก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  สองตัวสามตัวออกเลยทะเบียนรถสาวดำผู้ใดถือ ถ้างวดถ้ารถโอ้ยถ่าย ถ้าหวยออกวันที่2ออกทะเบียนรถสาวดำนั่น ผู้ใดถือ หลายๆก็ซอยสาวดำเนี่ยเด้อพี่น้องไอ้4 เดือนแล้วนั่งบ่มีรถขี่ ขอทุกท่านโชคดีจ้า